ฝีดาษลิงเนี่ยเป็นเป็นโรคไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งมีความ สัมพันธ์หรือความเกี่ยวข้องทางทางวิวัฒนาการเนี่ยคล้ายๆกับฝีดาษดั้งเดิมที่เรารู้จักกันมานะครับถ้าจากสัตว์สู่คนเนี่ยโดยมาก จะเกิดจากการไปสัมผัสสารคัดหลั่งของเขา สารคัดหลั่งนี่หมายถึง น้ำมูกน้ำลายเลือดนะครับรวมทั้งการไปจับสัตว์ป่า สำหรับโรคนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นละอองฝอยกระจายเชื้อตัวนี้มักจะอยู่ใน หยดน้ำลายละอองน้ำลายมากกว่า อาการของโรคฝีดาษลิงในคนเนี่ยนะครับเริ่มแรกเนี่ยหลังจากได้รับเชื้อมาประมาณ สิบวันคร่าวๆนะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ยเขาจะเริ่มแสดงอาการเริ่มต้นก็คือเริ่ม มีไข้ไข้สูงนะครับตัวร้อนปวดหัวปวดกล้ามเนื้อต่อมน้ำเหลืองโต นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มแสดงอาการทางผิวหนังและเริ่มจากอาจจะเป็น